วันนี้นะคะพบกับช่องข้าวหอมโอเคนะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมาทำคลิป เอ่อ เอ่อ ขนม dalgona นะคะ หรือว่า ขนมแกะน้ำตาลในเรื่อง Squid Game นะคะทุกคน ในเรื่อง Squid Game เนี่ย ถ้าใครดูแล้วเนี่ย ก็จะเป็นด่านที่สอง ต่อจาก A I O U นะคะทุกคน วันนี้เราก็จะมาทำขนมแกะน้ำตาลที่ฮิตอยู่ตอนนี้นะคะ ซึ่งจะเป็นน้ำตาลที่ให้เราแกะเป็นรูปร่างต่างๆ เดี๋ยวเราจะไป ดูตอนที่เราทำกันเลยนะ วันนี้นะคะเราก็จะเข้าไปในห้องครัว โอเคแต่ตอนนี้เราก็เรียกส่วนผสมก่อนนะคะ นี่ก็จะเป็นเบกกิ้งโซดา แล้วก็ น้ำตาลนะคะทุกคน โอเคงั้นตอนนี้นะคะเราก็กำลังทำกันแล้วนะ อ่ะอย่างแรกนะคะเราก็จะต้องใช้ถ้วยใส่ น้ำตาล
น้ำตาลก่อน
ก็หก
อย่าให้มันหกสิ
อ่ะเราเราใส่แค่
แค่นี้ก่อน
นิดเดียวก่อนไหมอ่ะ
โอเค แล้วก็
อ่านี่เราตอนนี้เราใส่แค่นิดเดียวก่อน
แล้วหนูก็เดี๋ยวเตรียมเบกกิ้งโซดานะ
ประมาณนี้นะคะทุกคนเรากลัวมันหกอ่ะถ้าเราให้ทุกคนดูนะ เนี่ยประมาณนี้นะทุกคน แต่เราก็จะ อ่ะเมื่อกี้มันเหมือนจางไปมากเลย
เทใส่นี้
เราเทใส่ทับใช่ทับทีไหม
ใช่
ทับทีนะคะทุกคน
ทัพพี
มันติดมือทุกคนมันติดมือ
เท เดี๋ยวเราก็อ่ะมาค่ะ
น้ำตาลติดมือนะคะ อาจจะยังไม่เห็น เออหน้าเรานะ เพราะว่าตอนนี้เราจะให้ดูเอิ่มขั้นตอนการทำน้ำตาลนะคะทุกคน อันนี้เป็นแม่เราทำนะคะ ถ้าเป็นเด็กอย่าเออเราคิดว่าต้องระมัดระวัง
เราดูว่าน้ำตาลมันก็จะเริ่มละลายเอามาใกล้ๆก็ได้
อ่ะงั้นเดี๋ยวเราจะมันใกล้ๆนะ อ่ะเดี๋ยวมันก็จะค่อยๆละลาย
มันจะค่อยๆละลายเห็นไหม เริ่มละลายแล้วเราก็เริ่มเอาขึ้นมาถ้าเกิดว่า
มันจะเป็นสีเหลืองๆใช่ไหมอ่ะ
ใช่ถ้าเกิดว่าเราก็ยกขึ้นมานิดนึงก็ได้แล้วรู้สึกว่ามันเดี๋ยวน้ำตาลมันจะไหม้อ่ะลงไปใหม่
อ๋อถ้าน้ำตาลถ้าเรารู้สึกว่าน้ำตาลมันจะไหม้เราเอาขึ้นนะคะ
อ่าเอาขึ้นหน่อยนะ เนี่ยเราก็เริ่มจะไหม้เห็นไหมมันเริ่มเราก็เอาขึ้นใหม่
หนูขอลองคนได้ไหมอ่ะ
จะลองคนเหรอได้สิ
หนูอยากลองอ่ะ เดี๋ยวเราจะลองคนนะคะทุกคน
แล้วถ้าเกิดรู้สึกมันเริ่มจะไหม้แล้วก็ยกขึ้น
เฮ้ยมันร้อนมากอ่ะ
เห็นว่าเริ่มแล้ว
ทุกคนมันมัน
หนูก็คนเร็วๆหน่อย
มันค่อนข้างที่จะร้อนเลยนะคะ
ใช่มาม่ามาม่าหลีไฟนิดนึงมาม่า
มันหนูก็หนูหนูว่าได้แล้วแหละ
ได้ปะ
ได้แล้วมันเป็นอย่างนี้แหละค่ะทุกคน
โอเค
มันอาจจะเป็นแบบสีเหลืองเหลืองน้ำตาลน้ำตาลนะคะ
เราเราลองไม่เยอะ
อันนี้เราแค่ลองทำนะเพราะว่าเรากลัวมันเออยังไม่ได้ในตอนแรก หนูว่าได้แล้วล่ะ
แม่หนูไปเอาเบกกิ้งโซดามาหนูหยิบ
เราก็จะเอาเบกกิ้ง
เดี๋ยวพอก็ได้ปุ๊บเนี่ยเราก็จะปิดแก๊สเลย
ใช่
แล้วก็เทลงไป
เทลงไปเลย
แล้วก็เทลงไปแล้วก็รีบคน
ได้แล้วแหละหนูว่า
ได้แล้วมาเทรีบเทเร็วเพราะมันจะแข็งตัว
อืมมา
หนูกวาดเลยเอาช้อนนี้กวาดอะ
อืม แต่แต่แต่เราต้องรีบเทแล้วนะคะไม่งั้นมันจะแข็งตัว
มาว่ามันแข็งแล้วล่ะ
มันแข็งแล้วแหละค่ะทุกคน เป็นก้อนเลยแต่มันหอมมากเลยนะทุกคน
เอาใหม่
แต่ว่าหนูว่าหนูหนูสามารถ หนูสามารถที่จะกดมันได้นะ เพราะมันยังไม่แข็งมาก มันแข็งแล้วอะ
มันแข็งแล้วเหรอโอ้เร็วมาก
แป้ง แป้งเทลจิ๋วโอ้มันแข็งอะมันแข็งมากเลยทุกคนเราต้อง
มันมัน ไม่ไม่ไม่งั้นเราเอาใหม่ดีกว่าทำใหม่
เดี๋ยวหนูขอหนูขอลองกินได้ไหม
อะไร
หนูขอลองกินขอให้รสชาติได้
ร้อนนะมันก็คือน้ำตาลไม่ไหม้นี่แหละ
อร่อยดีทุกคน แบบ แข็งโป๊กอะ มันมันเข้าไปไม่ได้ แบบเออเนี่ยประมาณเนี้ยค่ะ บล็อกบล็อกเลยนะ เบกกิ้งโซดามันเยอะไป ใช่ไหม
ใช่
แต่ว่าอันนี้คือความคิดส่วนตัวนะคะทุกคน อาจจะไม่ใช่หรือว่าอาจจะใช่ก็ได้ หวานมาก ที่มันเป็นอย่างนี้เพราะว่ามันแข็งตัวนะ คนหวานมากแป๊บนึงนะคะทุกคน หวานมากเดี๋ยวเราต้อง
ตะหลิวไม่ได้
ไปกินน้ำก่อน เราจะไปทำต่อกันเลยนะคะ ต่อไปเราก็จะทำรอบสอง
เดี๋ยวก่อนเช็คก่อน
มันจะสำเร็จไหม
หนูเท
แล้ววันนี้เราก็จะแคะด้วยนะ
หนูเทน้ำตาลก่อน
มาเดี๋ยวเราจะเทน้ำตาลในถ้วยนะคะ อันนี้ก็เท
เอาเยอะหน่อย
เพราะว่านี้จะทำจริงๆแล้ว
เดี๋ยวให้หก
หกไปแล้วอ่ะ หกไปแล้วอ่ะ โอเคงั้นเดี๋ยวเราจะเทเลยนะคะทุกคน ทุกคนอาจไม่เห็นนะอ่ะนี่นะคะ อันนี้คือน้ำตาลไอซิ่งก็จะน้อยมากมากเลย
ใช่เบกกิ้งโซดา
เอ้ย เออเบกกิ้งโซดาจะน้อยมากๆ
อืม โอเคเอาใหม่
เราจะ
ตวงน้ำตาล
ตวงน้ำตาลนะคะทุกคน
แล้วก็เดี๋ยวเราก็จะไปใส่ ใส่เขาเรียกอะไรนะทัพพีเพื่อไปลนไฟให้มันละลาย
ตอนนี้มันก็เป็นแบบละลายแล้ว เราอาจจะใส่ เบกกิ้งโซดา
โอเคตอนนี้ละลายแล้วเดี๋ยวเราจะปิดแก๊สก่อน แล้วก็เทนี้เลย เอาแค่หยิบมือเดียวก็ คนเลย
นิดเดียวนะคะ
คนเลย
มันต้องรีบคน
รีบคน
แต่อย่าให้มันหกนะ
พอมันเริ่มคนเข้าเนื้อเข้ากันแล้วเราก็มาเทใส่แม่พิมพ์
ใส่เลยไหม
เข้ากันยัง
เข้ากันแล้วค่ะ
โอเคเทเทเลยเทเลย เทให้มันเท่าๆกันอย่าให้มันแข็งตัวนะ เกลี่ยเลยเกลี่ย
โอเค ร้อน ร้อนมากค่ะทุกคนร้อนมาก วันนี้ก็ได้อันที่หนึ่งแล้วกว่าจะได้ทุกคน วันนี้ตอนนี้นะคะเราก็จะทำอันที่สองนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำกันเลย
แล้วเดี๋ยวก็ตรงในขั้นตอนไฟเนี่ยก็คือจะเป็นหม่าม้าเป็นคนเปิดไฟให้
เดี๋ยวขอลองก่อน
พอแล้ว
ตอนนี้นะคะเราก็พอเราเอ่มทำมันละลายแล้วเราก็เอามาเทใส่แบบพวกเอ่อกระดาษนะคะแล้วเราก็หาอะไรแบนๆมากดให้มันตึงๆแต่ว่าเราต้องจับก่อนนะว่ามันแบบตึงๆหรือยังนะคะทุกคน
ตึงยัง
ถ้ามันตึงแล้วเราก็กดได้เลย
กดให้มันแบนๆหน่อยเพราะเราจะ
กดให้มันแบนๆ
โอเค ใส่ทะลักแล้ว
อึ๊บ เนี่ยประมาณนี้ทุกคน
โอเคเราก็เอาแม่พิมพ์
กดลงไปเลย
อ่ะอันต่อไป
อันนี้นะคะเราก็ทำขนม dalgona เสร็จแล้วนะคะทั้งสี่แบบเลย มีรูปอันนี้รูปอะไร อันนี้อาจจะเป็นรูปร่มนะแต่ว่าอันนี้มันอาจจะแบบไม่ครบ
แต่ละแบบมัน ไม่หรอกหมาม่าว่าเป็นมันเป็นตัว J อ่ะ
อ๋อ
เนี่ยเหมือนกันเลยสองอันนี้ ตัว J
อันนี้ก็จะเป็นตัว J นะคะทุกคน
แต่ว่าอันนี้คือแบบว่า เราใส่น้ำตาลน้อยไปเนาะ
วันนี้เป็นรูปวงกลมนี้ได้เลยนะ
อันนี้ได้อันนี้สำเร็จ
ส่วนอันนี้ไม่รู้รูปอะไร
อันนี้ไม่มีลูกก็ที่เราทำอันแรกไงแล้วเราลืมกด
ใช่ค่ะ เดี๋ยวเราจะลองแบบให้มันแบบเป็นรูได้ไหมอะ วาดอะ
ว่าได้เหรอ
เดี๋ยวทุกคนมันจะเห็นบางๆอะ ไม่ได้ทุกคน เราจะลองแคะรูปวงกลมนะ มันแข็งมากเลยทุกคน อุ้ย
นี่ไงที่พระเอกเขาตอนหลังเขาเอา เอาแบบลิ้นลิ้นเลียเอ้ยแต่เราแต่เราไม่เลียนะ <laughs> เลียแล้วก็คือเขาส่องกับไฟไงใช่ไหมแล้วเขาเห็น
เห็นอะไรนะ
เขาเห็นแบบ เห็นรอยแยกไง เขาก็วิธีเขาตอนที่ในเกมเขาก็ต้องแบบค่อยๆแคะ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 เข้าไปอย่างเงี้ย
ตอนแรกหนูดูในทีวีนะมันแบบดูแบบไม่ยากเลยดูในนี้แบบ
ไม่ยากหรอ
ด้วยที่แบบเออง่ายๆอะไรเงี้ยแต่ตอน
เขาห้ามแตกกับห้ามรอยแตกนะ
ใช่ เราทำจริงนี่คือยากมากเลย
ก็คือจริงๆแล้วส่วนผสมก็คือที่เราทำมาก็คือใช้น้ำตาลนี่แหละกับผสมกับเบกกิ้งโซดาใช่ป่ะ
ถ้าไม่น้ำตาลน่าจะทำไม่ได้นะ
ก็มันเป็นขนมน้ำตาลอ่ะ
ใช่ถ้าไม่มีน้ำตาลอาจจะทำไม่ได้ แข็งมาก โอเค อันนี้นะคะอันเราเอาอันที่มันสมบูรณ์แล้วกันอ่ะ ก็จะประมาณนี้นะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอ ลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ นี่ไปแล้วนะคะบ๊ายบาย